จังหวัดพัทลุงขับเคลื่อนแนวทางการแก้ไขปัญหาความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัย แนวทางการแก้ปัญหาความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัย เมนูแก้จนความขัดสน 5 มิติ ประกอบด้วยความมั่นคงทางเศรษฐกิจ การศึกษาและทักษะที่จำเป็น สถานะทางสุขภาพ คุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ การเข้าถึงบริการความช่วยเหลือ การแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของครัวเรือนยากจนอย่างใกล้ชิด ทำให้มีชีวิตดีขึ้น กินอิ่ม นอนอุ่น มีทุนเกื้อกูล เพิ่มพูนทักษะ ประชาชนเข้าถึงบริการรัฐ ขจัดความยากจนภายใต้มอตโต้ คนเมืองลุง เราไม่ทุมกัน ถือเป็นวาระสำคัญของจังหวัด
ตามนโยบายนะครับในการแก้ไขปัญหาความยากจนนะครับของรัฐบาลกระทรวงมหาดไทย กรมการปกครองนะครับหรือว่ากรมพัฒนาชุมชนนะครับเราก็จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับเราก็ดำเนินการในนามของศูนย์อำนวยการกระจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับของพื้นที่อำเภอป่าบอนนะครับเรามีข้อมูลนะครับจาก TPMAP ไทย QM นะครับแล้วก็ ข้อมูลของมหาลัยทักษิณวิทยาเขตพัทลุงนะครับที่จะบูรณาการข้อมูลในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับเราก็ดำเนินการไว้ต่อเนื่องนะครับจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง หลักๆนะครับก็4ทนะครับตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทยก็คือ ทัศนคติแววตาในการต่อสู้นะครับทักษะในการดำเนินชีวิตในการทำมาหากินนะครับแล้วเราก็จะมีทรัพยากรนะครับในการช่วยเหลือนะครับแล้วก็มีทางออกให้กับเขานะครับนี่คือนโยบายหลักๆนะครับที่อำเภอป่าบอนดำเนินการอยู่ในนามของศูนย์อำนวยการกระจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนนะครับเรายืนยันว่าจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังครับในการที่จะทำให้พี่น้องประชาชนของอำเภอป่าบอนนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มที่ด้อยโอกาสนะครับได้หลุดพ้นนะครับจากความยากจนการมีคุณภาพชีวิตที่ดีเราก็ได้กำหนดนะครับจัดตั้งกองทุนการกุศลคนป่าบอนไม่ทิ้งกันนะครับก็จะนำเงินก้อนนี้มาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับคนที่ด้อยโอกาสประสบภัยนะครับหรือว่าการส่งเสริมการทำมาหากินนะครับการสร้างบ้านให้กับผู้ด้อยโอกาสหรือว่าซ่อมบ้านนะครับเราก็จะกำหนดทอดผ้าป่าสามัคคีและระดมทุนนะครับรูปแบบการทอดผ้าป่าของเรานะครับก็นำความหลากหลายทางด้านพืชผลผลิตทางการเกษตรผลไม้ปศุสัตว์การประมงนะครับเราก็จะนำผลผลิตทางการเกษตรที่ขึ้นชื่อของป่าบอนนะครับไม่ว่าจะเป็นสับปะรด สละ ยางพารา ปาล์มข้าวสารนะครับน้ำผึ้งหรือว่าผลโกโก้นะครับที่พี่น้องประชาชนนะครับได้นำมาทอดผ้าป่านะครับก็จะเป็นการประมูลขายนะครับแล้วก็เราได้เงินส่วนนั้นก็จะมาขับเคลื่อนงานของอำเภอป่าบอนต่อไปนะครับนอกจากว่าเราจะได้ทอดผ้าป่าแล้วนะครับก็จะได้แสดงถึงความร่วมมือร่วมใจของพี่น้องประชาชนของอำเภอป่าบอนนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็ได้แสดงถึงศักยภาพผลผลิตทางการเกษตรของอำเภอป่าบอนนะครับว่าเรามีความหลากหลายมีชื่อเสียงนะครับประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงหรือว่าทุกภาคส่วนของประเทศไทยนะครับได้รู้ได้รับทราบนะครับในสิ่งที่ดีงามนะครับทางด้านผลผลิตทางการเกษตรและการมีจิตใจน้ำดีงามนะครับของ อำเภอป่าบอนนะครับคนป่าบอนนะครับก็ใจกว้างสร้างแต่ความดีนะครับเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับก็จะขับเคลื่อนงานจูงมือไปด้วยกันนะครับถึงว่าใครอยู่ข้างหลังเราก็ดึงเขาขึ้นมาให้ได้นะครับเราจะเดินไปด้วยกันนะครับ
พัทลุง เมืองที่ถูกเจียระไนแก้ไขพัฒนา ขจัดปัญหาความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัย อย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยความร่วมมือของภาคีเครือข่าย เมืองที่อุดมสมบูรณ์ ทุนทางธรรมชาติ อากาศดี พื้นที่สีเขียว แหล่งท่องเที่ยวที่สร้างงานสร้างรายได้ให้ชุมชน เข้าป่าหน้าเล่ มีเพ่ เมืองลุง